คาเฟ่ไก่ซิลกี้ ครูสอนดำน้ำหนุ่มวัย สามสิบแปด ปี เปิดฟาร์มเลี้ยงไก่ซิลกี้ ซึ่งเป็นไก่สวยงามขนฟู เนื้อดำ กระดูกดำ เปิดมานานหลายปี จนกระทั่งมีไก่สวยงามเพิ่มขึ้น ทำให้มีลูกค้ามากขึ้น จนเปิดขายกาแฟพร้อมปล่อยไก่ซิลกี้ให้เดินเล่นในสวนเกือบ หนึ่งร้อย ตัว ทำให้ลูกค้าตัดสินใจเลือกซื้อ โดยมีสุนัขสองตัวนะคะ คอยต้อนรับแขก สร้างความเพลิดเพลินให้ลูกค้าโดยเฉพาะเด็กๆ ที่คาเฟ่ไก่ซิลกี้ ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลนาโต๊ะหมิง อำเภอเมือง จังหวัดตรังนะคะ มีนายว่าน สังคำ อายุ สามสิบแปด ปี เป็นครูสอนดำน้ำที่ใช้พื้นที่ว่างจำนวน ห้า ไร่ หันมาเลี้ยงไก่ซิลกี้ ซึ่งเป็นไก่สวยงาม เลี้ยงมานาน หกถึงเจ็ด ปี โดยในช่วงแรกๆนะคะ มีไก่ซิลกี้เพียงไม่กี่ตัว ต่อมาจึงได้ขยายพันธุ์เพิ่มขึ้น โดยมีทั้งไก่ขนไหม ขนไหมย้อน ขนใบและขนใบย้อน รวมเกือบ หนึ่งร้อย ตัวนะคะ แต่ละวันจะมีลูกค้าพาบุตรหลานและครอบครัว มาเลือกซื้อไก่ซิลกี้กันอย่างต่อเนื่อง เจ้าของร้านนะคะจึงผุดไอเดีย เปิดขายกาแฟและน้ำโซดาต่างๆ ระหว่างการนั่งรอ เพื่อให้ลูกค้าและเด็กๆนะคะ ได้นั่งชมไก่ซิลกี้ เดินโชว์ตัวกันอย่างเพลิดเพลิน ซึ่งหากลูกค้าถูกใจไก่ซิลกี้ตัวไหนนะคะ ก็สามารถอุ้มกลับบ้านได้เลย ในราคาเริ่มต้นที่ตัวละ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาท หากเป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะ ก็จะมีราคาตัวละ สองพัน ถึง ห้าพัน บาท อันนี้ขึ้นอยู่กับความสวยงามด้วยนะคะ
ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะมีแต่คนรู้จัก
ซึ่งไก่ซิลกี้ที่ฟาร์มแห่งนี้นะคะมีการฉีดวัคซีน
ที่เข้ามาอะไรเงี้ย
และวิตามินตามกำหนด พร้อมปล่อยให้ออกมาเดินคุ้ยเขี่ยอาหารจากธรรมชาติ เหมือนไก่ทั่วไป เพื่อให้ไก่มีสุขภาพที่แข็งแรง ขนฟู ปุกปุยตั้งแต่หัวถึงเท้านะคะ และก็ทนทานต่อโรค และมีความร่าเริง สำหรับไก่ซิลกี้นะคะ มีลักษณะคล้ายไก่ดำ คือมีกระดูกดำ เนื้อดำ และขาดำ เป็นไก่ที่เชื่องมาก สามารถอุ้มเล่นได้ ตัวเมียนะคะจะตกไข่เดือนละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ฟอง พออายุหนึ่งเดือนนะคะ ก็จะขายได้ตัวละ สองร้อยห้าสิบ บาท โดยบางเดือนนะคะ จะขายไก่ซิลกี้ได้มากที่สุดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัว สร้างรายได้กว่า ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน บาทต่อเดือน ที่คาเฟ่แห่งนี้นะคะ นอกจากปล่อยให้ไก่ซิลกี้หลากสีสันเดินเล่นในสวนแล้วนะคะ ยังมีสุนัขรับแขกอีกสองตัว ทั้งสองตัวนะคะจะวิ่งต้อนรับแขก เข้ามาออดอ้อน ยกขาหน้าให้จับ และยืนสองขาได้ด้วยนะคะ แถมนิสัยเป็นมิตรไม่ดุ คาเฟ่ไก่เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทุกวันนะคะ ส่วนวันพุธถึงพฤหัสสองวัน ไม่เปิดขายอาหารนะคะ มีแต่น้ำและชากาแฟเท่านั้น
จุดเด่นของไก่ซิลกี้แหละครับก็เป็นไก่ที่ค่อนข้างคุ้นคนนะครับแล้วเป็นไก่ที่สวยงามแล้วก็เป็นไก่ที่ขนไม่เหมือนกับไก่ทั่วไปก็เลยอ่ามันเป็นขนไหมขนไหมที่แบบซิลกี้นะครับก็และอย่างก็จะมีหลายเฉดสีให้เลือกอะไรประมาณนี้แล้วก็ คุณสมบัติของเขาก็คือจะเป็นไก่ดำเนื้อดำกระดูกดำนะครับแล้วก็ไข่ของเขาเนี่ยจะเป็นไข่ไซส์ประมาณเบอร์สามก็คือไข่ไซส์เล็กแต่ว่า ถ้าเรามารับประทานเนี่ยค่อนข้างที่คุณประโยชน์จะเยอะกว่าไข่ไก่ทั่วไปโปรตีนจะสูงกว่านิดหน่อยแล้วก็คอเลสเตอรอลก็จะต่ำกว่านิดหน่อยอะไรประมาณนี้ก็ ตัวลักษณะไข่ถ้ามาเจียวมาต้มเนี่ยครับค่อนข้างอร่อยเลยทีเดียวอร่อยเลยครับแต่ถ้าว่าเอาเลี้ยงไว้ดูเล่นอะไรพวกนี้ก็สวยเพราะว่า มันค่อนข้างอยู่กับคนได้ง่ายอะไรประมาณนี้ครับ
มีคนสนใจซื้อไข่ด้วยไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับส่วนนี้ที่บ้านเองที่สวนเองก็ณปัจจุบันนี้ก็กินไข่ซิลกี้เป็นหลักครับ กินไข่ซิลกี้เป็นหลักโดยที่ไม่ต้องซื้อเพราะว่าตอนนี้ก็คือแยกกรงตัวเมียประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวเพื่อให้ไข่อย่างเดียวพอไข่ออกมาแล้วเราก็เก็บไข่เพื่อจะเอาไปเข้าในตู้แล้วก็ เพื่อจะรอวันกินอะไรประมาณนี้วันละสามสี่ฟองอะไรประมาณนี้ครับก็แล้วแต่
ส่วน
แล้วส่วนใหญ่ก็จะจะเป็นฟาร์มไก่อย่างเดียวก็จะเลี้ยงแต่ไก่ซิลกี้อย่างเดียวแล้วก็จากเริ่มจากประมาณสัก เจ็ด แปด เก้า ตัวอะไรเงี้ยแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆจนแบบถึงขั้นร้อยตัว แล้ว เวลาคนมาดูไก่อะไรพวกนี้นะครับก็ จะค่อนข้างเลือกใช้เวลาสักนิดนึงก็เลยคิดว่าน่าจะต้องมีอะไรให้เครื่องดื่มอะไรนี้ครับให้คนที่จะมาซื้อไก่เนี่ยได้มีเวลาแบบเออเลือกไก่ก็ให้กินนู่นกินนี่ได้อะไรประมาณนี้ก็เลย มีร้านกาแฟเล็กๆอะไรประมาณนี้ครับไว้สำหรับคนที่มาดูไก่ซื้อไก่อะไรของเราอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วไก่ตอนนี้เรามีพร้อมขายกี่ตัวราคาเท่าไหร่คะ
ไก่ตอนนี้ก็มีตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนสองเดือนแล้วก็ไปถึงกับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ อายุหนึ่งเดือนเนี่ยครับเราก็จะขายอยู่ประมาณ สี่ตัวพันจะเป็นพวกเกรดเลี้ยงเล่นอะไรประมาณนี้เกรดเลี้ยงเล่นที่แบบ ไม่ได้แบบว้าวเหมือนพวกเกรดสวยงามอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่า มันค่อนข้างที่จะแข็งแรงอะไรประมาณนี้ครับก็ประมาณสี่ สี่ตัว หนึ่งพัน บาท แล้วก็เป็นไก่ที่ คละเพศไม่ไม่สามารถระบุเพศได้ชัดเจนอะไรประมาณนี้อายุหนึ่งเดือนประมาณนั้นครับแต่ถ้าอายุสองเดือนเนี่ยก็เริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับแล้วแล้วสามารถเลือกเพศได้นะครับก็ มีตั้งแต่เกรดสวยงามเกรดเลี้ยงเล่นอะไรประมาณนี้ครับก็เริ่มต้นที่ประมาณห้าร้อยบาทครับส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็แล้วแต่เกรดเหมือนกันครับเริ่มต้นที่ประมาณ สองพัน บาท ครับ จนไปถึง
แต่
สี่ห้าพัน
แต่ละเดือนนี้ขายไก่ได้ประมาณกี่ตัวได้คะ
เอ่อถ้าช่วงพีคๆก็ ยี่สิบสามสิบ ตัวครับ ยี่สิบสามสิบ ตัวต่อเดือน